สวัสดีจ้า hello น้องๆ Facebook ทุกคนพี่วิกนะจ๊ะ และก็น้าโอ วันนี้เรามาบุกตลาด ฟินมาร์เก็ตมาหาเบอร์เกอร์กินกัน มีเบอร์เกอร์เพียบเลยไปดูกันดีกว่า ว่าพี่วิกจะกินเบอร์เกอร์อะไร นี่มีชื่อเขียนด้วยของพี่วิก เบอร์เกอร์หมูใส่สับปะรด ใส่ผักมากมาย โอ้โห ห่อน่ากินเชียว ว่าแต่ปากเล็กๆของพี่วิกนี้จะยัดเข้าไปได้หมดไหมเนี่ย ดูลำบากนะเนี่ย โอ้ ดูดิดูดิ อืมเอาลองดูอ่ะอ่ะอ้าวอืม อืมได้แต่ขนมปัง ขออีกทีได้ไหม หนึ่ง สอง สามอ่ะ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 ตอนนี้ได้สับปะรดมาหน่อยหนึ่ง อืมอยากจะปากใหญ่กว่านี้สักหน่อยแต่ทีนี้อ้า โอ้ย เอาแล้วอันนี้อะไรอุ้ยโมจิหยดน้ำกำลังฮิตกันเลย เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก เอาน้าโอเอาไปลองซะแล้ว อย่ามัวแต่โม้กินได้แล้ว จิ้มสิจิ้ม รอดูอยู่ อยู่เชียงใหม่มาก็เพิ่งจะเคยเห็นในละครั้งแรกเลยนะครับ โมจิหยดน้ำ ดึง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  ดึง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 
เชียงใหม่ทำไมเนอะ
คนเชียงใหม่เขาก็พูดอย่างนี้กันแหละเจ้า อ๋อนิ้วจิ้มทำไมล่ะ เฮ้ย ของกินเอานิ้วไปจิ้ม
รู้เรื่องอ่ะ
อืม เล่นเล่น เดี๋ยวปะโบกเลย คนไม่ใช่รถเมล์ อร่อยไหมเนี่ย อืมยำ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  ไม่รู้ อือหือ ไม่ได้เรื่องเลย ชิมซอสดูสิ อืม หวานปลาแรมปลาแรม อืม มันเป็นน้ำอ้อย น้ำอ้อยกับถั่ว น้ำอ้อยอ่ะเชยมากเลยของญี่ปุ่นมีน้ำอ้อยด้วยเหรอ คงต้องเป็นซอสอะไรสักอย่างอ่ะ แต่น้าโอไม่รู้เรื่อง แล้วจะเน่อทำไมเนี่ย คำที่สองนะครับ เออ อร่อยจังเลยอ่ะพี่ชาย อืม ยังไม่รู้อีก อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ขนมโมจิหยดน้ำนะครับ อันนี้หกสิบห้าบาท เอาซ่อมล่วงไปแล้ว โอ้ กินอะไรไม่ระมัดระวังเลย เอาเอา พี่อีกลองสักคำไหมเล่า เอามา คนถือกล้อง สักคำหนึ่ง อุ้ย ปุ๊บ รอเป็นยังไงบ้าง อร่อยค่ะ จริงเหรอคะ ไม่รู้ค่ะ หนูเป็นนางสาวไทย หนูก็ต้องตอบแบบดารา
อย่าอย่าอย่า
อร่อยทุกอย่างอะค่ะ
อย่า
กินอีกคำไหมคะ หนึ่ง สอง สาม พร้อมมาเลยค่ะ แทงเข้ามาเลยแบบรวด อร่อยค่ะ ที่เหลือนะโอกินเลยนะคะ เบื่อ ก็แปลกๆดีนะครับ ขนมโมจิหยดน้ำ หกสิบห้าบาท ถือว่าได้ลองของแปลกๆก็ดี ไปดูของต่อไปกันเลย โอ้ อันนี้น่ากินจริงจัง ไก่ทอดเกาหลี ไก่ ไก่ทอดบอนชอนหรือเปล่า ไม่ใช่ ไก่ทอดซอสเกาหลีนั่นแหละครับ ไก่ทอดกรอบ แล้วก็มาคลุกด้วยซอสสไตล์เกาหลี เดี๋ยว อาอีกขอเปิดก่อนนะครับ ใส่ถุงมือเรียบร้อย จะทำการดูดไก่ณบัดนี้ จวบ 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 อื้อหือ อร่อยจังเบย อื้อหือมีโชว์ด้วย ไก่ยังยอม ยังยอมให้พี่กินนะเนี่ย มันน่ากินจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ไก่ทอดนี่น่ากินสุดๆ ควรจะเปิดดูดึกๆ เพื่อเพิ่มความหิวโหย เอา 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 อ้ำ เอ้ย อ้าว มาแอบกินเหมือนกันแหละ พักเหนื่อยแล้วนะโอ กินไม่พูดเลย ไม่พูดไม่คุยเลย จ้วงอย่างเดียว เรียบร้อยแล้ว กินของคาวแล้ว มาตบด้วยน้ำสีสันสดใสนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย เรนโบว์ โอ้ สวย ถุงก็สวย ที่หิ้วก็สวย ตกแต่งด้วย ผลส้มเชอรี่ โอ้ มากมาย อร่อยไหมเนี่ย อ๋อ สดชื่น ซ่า อร่อย กินกัน บ๊ายบาย